เนี่ยพออย่างเงี้ย อัพ พร้อม อึ๊บ โอเคพร้อมอัพ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ EP นี้เรายังอยู่กันที่สนามลาดปลาเค้า63 นะครับ วันนี้เรามีคอนเทนต์ทำ ทดสอบ ไม่ใช่ทำทดสอบยิงทดสอบกระสุน เบอร์ 12เกรด12 นะครับกับกระสุน .410 นะฮะคือจะยิงเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นความต่างของ recoil นะครับแล้วก็ ตัวปืนนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ จริงๆผมกำลัง คิดว่า กระสุน .410 น่ะมันเป็นกระสุนที่ เหมาะสำหรับ ทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็ มันยิงนุ่มกว่าเกรด12นะฮะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลย จะมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับระหว่าง เกรด .410 นะครับกับเกรด12นะครับก็เดี๋ยวปืนที่จะใช้ทดสอบสำหรับ .410 ก็จะเป็น MKA 1919 นะครับโมเดล 71 นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ สำหรับเกรด12 ก็จะยิงด้วยปืนลูกซอง เรมิงตัน 870 นะฮะเป็น pump action นะฮะโอเค ทีนี้เรา จะมายิงทดสอบแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่า ความต่างมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็สำหรับ กระสุนตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับต่อไปคง ผลิตออกมาให้เพื่อนๆได้ใช้กันนะครับ มาเดี๋ยวเรายิงทดสอบกันดูนะครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรายิงทดสอบด้วย เรมิงตัน 870 ก่อนนะครับเรายิงเกรด12 ให้เพื่อนๆชมก่อนนะครับ มา โหลดก่อนนะครับอึ๊บ ครับ safe นะครับ ผมจะยิงด้วยทั้งหมด 5 นัดด้วยกันนะครับ 4 5 นะครับ พร้อมครับ โอเค ครับ โอเคครับอาวุธเรียบร้อยครับ จะเห็นได้ว่า <laughs> ถ้ายืนปล่อย recoil ครับมีหงายนะครับ น้องๆผู้หญิงนะครับหรือว่าเด็กๆถ้า ยิงกับเกรด12นะถ้า ไม่ได้รับการฝึกที่ดีนะครับอาจจะ มีหงายได้นะครับก็คือสรุปก็คือต้องฝึกนิดนึงนะครับสำหรับ เกรด12นะครับที่อยู่ในปั๊มนะที่อยู่ในปั๊มถ้าเป็นออโต้ก็จะนุ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ก็ยังมี recoil ที่หนักหน่วงอยู่นะครับทีนี้เราจะมาดู ตัว 410 นะครับ 410 นะครับว่า recoil เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองสังเกตดูในคลิปแล้วก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้เพื่อนๆดูนะครับจะยิงให้เพื่อนๆดูแม็กละ5นัดนะครับ แม็กละ5นัดนะครับ เดี๋ยวลองโหลดดูก่อนนะครับ .410 ของ Thaiarms มายิงทดสอบนะครับมาอันนี้ โหลด อ่ะอันนี้ใช้ได้นะครับพร้อม ครับ เพื่อนลองดู recoil นะผมยิงแล้วมีความรู้สึกว่ามันอยู่ระหว่าง AR 9 นะครับ 9 มม กับ.22 เลยอยู่ตรงกลางนะครับแต่ไม่ถึง 9 นะครับความนุ่มนวลของมันนะครับ พร้อมครับนุ่มมากเพื่อนๆ นะครับ เนี่ย นุ่มมากเพื่อนๆ เนี่ยครับ หมดนะครับ ยิงง่ายนะครับ recoil นุ่มนวลนะครับ โอเคครับพร้อมจะลองยิงแถบให้ดูนะครับ อ๊บ นี่ นุ่มนวลนะครับ โอเคครับ หมด 10 นัดแต่ถ้าเทียบระหว่าง recoil ของเกรด12 นะเอาเรื่องเลยเพื่อนๆต่อให้เป็น ตัว semi-auto อย่างยิงในเบนาลีหรือว่าพวก เดย่าหรือไซก้าหรือว่า ตระกูลไต้ฝุ่นนะครับผมว่า recoil มันเยอะกว่าอยู่แล้วแหละนะทีนี้ก็สรุปง่ายๆก็คือตัว เกรด.410 เนี่ย recoil น้อยนะครับแล้วก็ ความน่าเชื่อถือของอำนาจของกระสุนน่ะมีเพียงพอนะครับแล้วก็ ถ้าใครกลัว recoil มันนะครับก็ ลอง ไม่ใช่ลองผมก็แนะนำให้เพื่อนๆมาเล่นตัวนี้นะครับ.410 นะครับเป็น อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการเลือกใช้กระสุนนะครับแล้วก็ สำหรับ ปืนนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวต่อไป คงจะมีเข้ามาในประเทศไทยนะครับแล้วก็เรื่องของกระสุนก็ ทางบริษัทก็คงจะผลิตออกมาป้อนในตลาดนะครับ แล้วก็เรื่องที่เพื่อนๆถามมานะครับอย่าง ว่าหาได้ที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็ลองสอบถามสนามยิงปืนใกล้บ้านนะครับหรือสนามยิงปืนลาดพร้าว63นะครับลองสอบถามเข้ามาดูนะครับ โอเค EP นี้ก็ทำคอนเทนต์ประมาณนี้ให้เพื่อน ชมกันก่อนนะครับว่าเกรด12 กับเกรด.410 นะครับ คอยความนุ่มนวลในการยิงแตกต่างกันยังไง ก็ ให้เพื่อนๆตัดสินใจนะครับ ส่วนเรื่องของกระสุนหาง่ายหายากนะครับคิดว่าต่อไปก็คงหาง่ายขึ้นนะครับก็จะมีข่าวดี ให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกใช้กระสุน.410 อีกหนึ่งทางเลือกนะครับโอเค EP นี้ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมทำวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆชาวปืนไม่มากก็น้อยนะฮะยังไงก็ฝากติดตามช่อง Gun and Bullet in Thai ไว้ด้วยนะครับ EP นี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆนะครับที่ เอื้อเฟื้อปืนนะครับแล้วก็กระสุน Thaiarms มาให้ผมได้ยิงทดสอบนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสถานที่ในการถ่ายทำนะครับสนามยิงปืน ลาดปลาเค้า63นะครับก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเค EP นี้ลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ้ หวานนุ่มชุ่มลิ้น มันยิงง่ายอย่างนี้ เนี่ยพออย่างเงี้ย โอเคเรียบร้อย พร้อม หมดพร้อมอ๊บ โอ้โหมันน่ะ <laughs> บอกเลยยิงง่ายมากนะครับ เด็กยิงได้ผู้หญิงยิงดีมา โอเคอาวุธเรียบร้อย เคลียร์ กลับบ้านได้